คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ใดลอกเลียนแบบหรือทำตามแต่อย่างใด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับช่อง BL Channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้แอดพากันมาอยู่กับเกมโรมานะคะ จากขาย Ufabillion นะคะ ช่องน่ารักน่ารักที่ ให้โบนัส 20% โดยที่เราไม่ต้องทำ turn เลยนะคะ น่ารักใช่ไหมล่ะ ค่ะวันนี้ทุนของเรานะคะจะเริ่มที่ 500 บาทนะคะ แล้วก็ bet จะเริ่มต้นที่ 9 บาทนะคะ เราจะค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆเนาะ จะลองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้สวยค่ะ มาเลย เปิดปุ๊บก็สวยปั๊บเลยเนาะ ไปจ้า ยาวๆไปค่ะ สวย องุ่นต่อไหม โลมา จัดไป องุ่นต่ออีกที มาจ้า สวย ดับไปด้วย มาแล้วค่ะ free spin เรานะคะ มาตั้งแต่เปิดเกมเลยนะคะ มาดูกันว่า free spin 4รอบเราจะฟันไปที่เท่าไหร่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดจัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนและไม่แนะนำให้ผู้ใดลอกเลียนแบบแต่อย่างใดนะคะสำหรับน้องๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำด้วยนะคะ จัดไปจ้า มาต่อเมื่อกี้ free spin เราจัดไปที่ 45 บาทนะคะ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรารอได้ค่อยๆมาละกันเนาะ <laughs> ให้พี่ซิ่งค่อยๆมาละกัน โอเคแจกกันปะ สวยค่ะ องุ่นที <laughs> แหมถ้าลงมาอีกสักทีสวยค่ะ ไปทางกรอบเลยจ้า นึกว่าใจกันจะมาอีกทีซะแล้ว ยังไม่มานะคะ ไปจ้า โบนัส ดับไปค่ะ ต่อไหม ยังไม่ต่อนะคะ ยังไม่ต่อ ไปค่ะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่ามันเงียบมากๆนะคะ แอดจะขออนุญาตปรับเบ็ดขึ้นไปที่ 12 เนาะ ตอนนี้เอา9ไปก่อนสัก 2-3 รอบแล้วกันเนาะ สวยค่ะ ไปทั้งแถวเลย ต่อจ้า โบนัส สวย ไปค่ะ ใส่กันมาไหม มาแต่คนละแถว โอ้ ลืมไม่เห็นไว้ อ่ะ มาอีกรอบหนึ่ง องุ่นมา จัดไปจ้า free spin ข่าวอีกรอบแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ มาดูว่า free spin รอบนี้จะให้เราอีกหรือเปล่านะคะ เพราะว่า bet มันแค่9 บาทเองอะสวย โลมา จัดไป หมุนอีกรอบนึงค่ะ ไปเลยไปเลย สวย แจกกันมา โล ได้โลแทนนะคะ ได้โลแทนนะคะ แจกกันไม่มานะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แจกกันไม่ทิ้ง ไปจ้า มาอีกไหม ไม่มาแล้วนะคะ ฟันไปเหมือนเดิมนะคะ สวยๆรอบนี้อีกที 45 บาทนะคะ เดี๋ยวเราลองปรับ bet ขึ้นไปที่ 12 เนาะ เพราะว่าจะได้สวยเห็นไหม ปรับปุ๊บมาปั๊บเลย ผ่านผ่าน ไปต่อเลยค่ะ โลมา แจกกันมาไหม เอ้า จะมายังไงล่ะ <laughs> ลุ้นผิดลุ้นถูกล่ะ เอ๊ะ ทำไมปรับขึ้นมา 12 เราเงียบนะ สวยค่ะ ไปต่อจ้า ไปกันต่อ ไปกันต่อ เอ๊ะ โบนัส ยังไง ยังไง สวย ไม่ต่อนะคะ มาดูว่าวันนี้เราจะได้สัก500ไหมเนาะ เอาน้อยๆพอเนาะ แบบค่าขนมกรุบกริบกรุบกริบเนาะ ยังไง เงียบนะ เงียบนะ โลมาอีกทีหนึ่ง ไปจ้า แล้วก็ไม่มีอะไรให้ลุ้นต่อแล้ว <laughs> ยังไงเนี่ย 12 เงียบมาก แจกกัน ผิดช่อง ไปค่ะ เอ๊ะ แต่แอดว่า 12 บาทมันเงียบๆเนาะ ว่าไหม เบ็ด 12 เนี่ยมันเงียบนะคะ เราลองปรับไป 15 ดูไหม เนาะ ลองดูสักที ถ้าเกิดว่าอย่างเงียบเราจะกลับไปเป็น9เหมือนเดิมนะคะ <laughs> เพราะบางที9มันอาจจะปังไงวันนี้ 12 อาจจะแบบไม่ได้อะไรพันนี้ มันอาจจะต้องเป็น9หรือเป็น15แค่นั้น 15 ก็เงียบนะคะท่านผู้ชมคะ ยังไงดี สวย ดับมา ไปจ้า แหม โลยังไม่มาอีกสักทีนะ ไปกันต่อเลยค่ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ สวย ต่อไหม ไม่ต่อ อ้อต่อ มัวแต่มองข้างบนไปค่ะ อีกทีนึง เสียดายจังเลยดาบอุตส่าห์มาช่วยล่ะ ยังไง ก็ยังไม่ต่อนะคะ <laughs> รุ่นมาก รุ่นกับแอด รุ่นกับฟรีสปินมาก ดูไว้มาจ้ะ แล้วกัน สวย โลต่อค่ะ จัดไปจ้า ค่ะ 2ที 2คอมโบเนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สวย โลมา ไปจ้า รอบนี้ฟันเนาะๆไปที่90บาทนะคะ แหม อันนี้สัก2-3รอบ มาแจกกันมาอีกสักที สวย แต่แจกกันไม่มานะคะ <laughs> เป็นตัวอื่นได้ไปแทน สวยค่ะ แหม แจกกันมา ไป แหม พีซิ่ง พีซิ่งจ้า มงกุฎก็มาช่วยข้างบน แจกกันไปต่อเลย โลต่อไปอีกที พีซิ่งมาไหม ไม่มานะ พีซิ่งไม่มานะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร องุ่นไปแจกกันมา มาครับ แหม โบนัส ได้ที มาขู่ตลอดเลยนะคะ ไม่มาซ้ำนะคะ ไป โลมาเรียงเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรารอได้นะคะ สวยค่ะ ต่อ ไม่ต่อ <laughs> ตายละ ลุ้นเกินไป ลุ้นจนตาลายนะคะ ลุ้นจนตาลาย สวย โบนัสเข้าแล้วครับท่านผู้ชมคะ โบนัสมาแล้วนะคะ เรามาฟันพีซิ่งกันนะคะ ดูว่ารอบนี้ พีซิ่งจะโดนฟันไปกี่ทีนะคะ ไปกันเลยค่ะ เอาไหนดีอะ เอาทรายละกัน เอ้ย ลบล้อ ลบล้อ ยำอันเดิมไปก่อน เอาโลมา เปลี่ยนไปเป็นอันไหนดี อันกลางไหม อันกลางดีว่าไหม อันกลางนะคะ โลมาแล้ว แม่ยำอันเดิมก็ดีอยู่แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตอันกลางอีกสักทีเนาะ มา เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมคะ mega win 300 บาทนะคะ โบนัสครั้งนี้ เราฟันไป แล้วนะคะ390อีกสักทีเนาะอันเดิมเนาะ มาไหม รอบแล้วดื้อจริงๆนะคะดื้อจริงๆแอร์ขออนุญาตย้ำอันเดิมนะคะโลมาไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ฟันไปงามๆนะคะในรอบนี้435 บาทนะคะเอาละละเริ่มเห็นกำไรแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ เริ่มเห็นกำไรแล้วนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ เอ๊ะแต่ทำไมกลับมาเงียบเหมือนเดิมล่ะ <laughs> สวยค่ะ แหมดาบ โลมางงๆนะคะ เอ๊ะยังไง มงกุฎมาไหมไม่มานะคะ สวยฟันไปหนึ่งนาไปทีหนึ่ง ไปจ้ะต่อกันเลยนะคะสวยค่ะ แหม เสียดายจังเลย สวยไปทั้งแถวนะคะฟันไปที่95 บาทนะคะท่านผู้ชมคะ เราไปต่อกันเลยนะคะ ดับมา ไปค่ะ หมดแล้วไม่มีอะไรให้ลุ้นนะคะ เราลองปรับขึ้นไป30ดูไหม30ดูเนาะคาดอีก200นะคะท่านผู้ชมคะเราจะได้ค่าขนมของวันนี้แล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ เอ๊ะ ยังไง องุ่นมา สวย โลไม่ทิ้ง แหมนึกว่าจะได้ free spin ซะแล้วนะคะฟันไปงามๆที100 บาทนะคะไปกันต่อค่ะ สวย โหลทำไมชอบมาเรียงซ้ำอันแผ่นนี้นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อเราจะฟุกได้โบนัสอีกสักรอบนะคะ ก็ไม่แน่เนาะ สวย แจกกันต่อไปเลยจ้าโลไหมดาบมาไม่มานะคะ เสียดายจัง ไม่เป็นไร แจกกันไม่มาจ้าอุ้ยเกือบเรียง5อันนะคะ เกือบเรียง5อันซะแล้ว ยังไง ยังไง เงียบจัง เอ พันหรือดี เงียบนักเงียบนัก เงียบนักเหรอ จัดไปจ้า เอาเงียบแล้ว เงียบแล้วจ้า เงียบแล้วจ้า ไปค่ะ อย่าไปยอมองุ่นไป สวย แล้วก็ไม่มีอะไรให้ลุ้นนะคะ <laughs> ยังไงดีนะ พันปรือดีค่ะ สวยมาเป็นวีเลยนะคะแจกเอ็นี่ต่อองุ่นต่อจะพูดแจกกันเห็นแจกกันมากจะพูดแจกกันตาม <laughs> ไปจ้า สวย แจกกันต่อไปเลยครับ องุ่นไปค่ะ ดาบต่อ เป็นวีไปด้วยฟันไปที่300บิ๊กวินพาวนะคะ340 บาทจ้าพร้อมกับ free spin นะคะท่านผู้ชมจ้า มาลองแล้วว่า free spin เราจะเกลือหรือไม่เกลือนะคะมาแล้วมาแล้ว อีกตักทีนึงอะ อีกสัก500อุ้ยสวยท่านผู้ชมคะไปทางหน้ากระดานเลยฟันไปที่250 บาทนะคะ ต่อ ไปอีก180มาอีก แม่พันไหมไม่ถึงนะคะ ไม่ถึงพันนะคะก็ free spin เราฟันไปสวยๆงามๆเลยที่820 บาทค่ะท่านผู้ชมคะเอาละกำไรเรามาแล้วนะคะแม่จะเอากำไรสัก500เนาะนี่ขึ้นมาเป็น700กว่าบาทนะคะเอาโอเคเดี๋ยวแอดปัด เซตเลนแล้วกันนะเพราะว่าเราได้กำไรแล้วนะคะ เรามาลองดูว่าจะบันปรือนะคะ ปัดเซตเลนแล้วกันเนาะ อย่าลืมนะคะคลิปนี้นะคะแอดจะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะไม่สนับสนุนให้ ลอกเลียนแบบนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงกันดีกว่านะคะ จัดไปจ้า สวย ยังไง อย่างได้อีกทีหนึ่งท่านผู้ชมคะ ยังได้อีกทีหนึ่ง เหลือ12อ่ะปัดเศษลงไปเล่นแล้วกันเนาะ มาต่อไปจ้า อย่างได้อีกทีหนึ่งแล้ว <laughs> โอเคท่านผู้ชมคะแอดก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะคะแอดขอสรุปให้อีกทีหนึ่งทุนวันนี้ของเรานะคะ500 บาทนะคะกำไรเนาะๆเลย700 บาทนะคะ ก็แอดก็ขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เลยนะคะขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ